สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อสบายดียามบ่ายๆจอย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมือเปื้อนค่ะหนึ่ง
จักเจ้าเห็นหยังพี่น้องก็มาเบิ่งนำกัน
กำลังเตรียม
แม่มันนี่ก็เตรียมน้ำจิ้ม
แจ่วหวานแจ่วสม
เจ้าว่าโอ้ย เนาะเฮ็ดเจียวว่าแล้วขึ้นหอยพอเนาะ ก็มักกินเนาะ
อากิพันกระปุ้น
กุ้ง
โอ้โห
สาวจอยก็สิหั่นผักใส่น้ำจิ้ม
อืม
ไปใส่มาบ่นี่เฮ้ย
นอนค่ะ
เฮ้ยเนี่ยมาทำไม
หากระตื่นบ่มึงน่ะ
เฮ้ยหั่นไปต้อง
ไข่โอ้ยไข่มัน
ไขมันทีมติ
ไปถิ่มมันยานะ
หั่นไปต้องพอเลยเฮ้ย
อืม
เสียงออกเงี้ยกู
อ่ะคุณก็
เอาแค่ตามันออกเฉยๆ
อ้าว
นี่หั่นลงนี่ลูก หยิบออกดีๆนะเด้อ
ทำเป็นไหมไอ้ติ้ง
ลูกนะ นี่
สบายดีป่าลูก
ดำๆนะ
สบายดีป่าลุงบ่ได้บอกเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นสบายดีแล้วเริ่มสิซินกับกล้องแล้วแหละน้องไม้ก็นะ
ต้องปลอบใจแล้วเนาะ
แล้วก็ขอขอบใจ
พี่ทาง
พี่ทางกรุงเทพเนาะ
กรุงเทพเด้อ
พี่ทางกรุงเทพนั่นล่ะฮะ
บ่แม่น ขอบใจพี่ท่านนั้นขอนแก่นพี่กุ้ง
อ๋อขอบใจพี่ทางขอนแก่นหลายเด้
เพิ่นพาเงินมาซื้อกระเป๋าให้น้องไม้กับน้องมินนี่
อ ที่ฝากเงินมาซื้อกระเป๋าให้น้องไม้แล้วก็มินนี่แล้วก็ที่เหลือก็
แล้วว่า ที่เหลือน่ะซื้อของมาให้เด็กๆกิน
ซื้อ ก็เลย
กับผู้ใหญ่กินน้ำพี่น้องเอ้ย
นี่ได้ผู้ใหญ่กันนี่
ขอบคุณอะไรเด้อ
ฉันเป็นได้นะคะ
แจ้งมาใส่นี่ก็ได้
สวัสดีปะลุง
อ้าวให้โทรหาน้องด้ามาอีกนี่
มันมีไพ่
เออ
ชมพู
ไปนั่งทานข้างนอกไป เด็กๆไปนั่งทานข้างนอก
ดาวดาว
มาส่งขู่พี่น้องเอ้ยทอแม่ประเด็กให้ยายเงิง
พับบัวอันพับบัว
แต่ขู่เมื่อมพอดีมาประสบเลย
นี่ผักบัวลงนี่
ไป ไปสูบดิ
บักเคยกลางพี่น้องเอ้ยมาทันเวลาเหยียบลอยมา
สบายดีพี่น้อง
จะลงทางเขาเฮือน บ่ได้มาเฮิง
วันจะมาโดนพี่น้องเอ้ยยาก
2 เดือนที่ผ่านมาหลังจากพ่อเฒ่าเสีย มึงบอกไปเลย อย่าเถียงกูบ่เคยกลาง อีเมโทรมาให้มันเอาสมบัติมากลับ บ้านห้อยปังด่วนแล้วว่ามันกรีดตารางเหล้าแล้ววะ มีอยู่ <laughs> รถจักรมีอยู่5 คันเว้ยขี่ได้อยู่2สิเหลือ3มันยันอีเมค่ายให้มันให้เบียดมันก็เลย เอาเมื่อซะ น้องสลาย่างกุ้ง
เดี๋ยวพี่น้อง กินกันนะพี่น้อง น้ำ
ได้สิหาว่าน้องสลามาบ่เฮ็ดหยังมื้อนี้มันลงมือซะ
เห็ดแต่เห็ดอยู่ล่างกล้อง
ย่างกุ้งให้ บ่แม่นพี่น้องมันปล่อยงัวปล่อยควายแล้วมันมีเวลามาย่างให้เฮากิน คันถ้าเราปล่อยงัวปล่อยควายแล้วมันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้มันก็เลยบ่มีเวลา
2-3 มื้อเลยเนาะ สามมื้อ
เริ่มสบายแล้ว
ปล่อยควาย
คันว่าป่วยบ่มาน่ะเตรียมมันเตรียมไปหาอีก
เตรียมหากล้วย
เชื่อ
โอ้เป็นสีไว้แค่ ไอแห้งโค
ตกลงอันย่างกุ้งหรือมันเผากุ้งวะ
เผา
มาทำไหม
เนี่ยยังดำ
สิยากหยังเด้
ยะ เผาเขาเรียกว่าเผานะจ๊ะ
ไปกินผัดกะเพราแล้วเนาะ
หมดเลย
เล็กอย่างไม่ได้
บ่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  no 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 no
น่ะ
เดี๋ยวให้สติ้งย่างก็ข้าวเดียวดอกกุ้งนี่นะ
หมึกไป
ย่างนำกันหรือกุ้งข้าวเดียวนั่นน่ะ มันสิเฮิงอยู่เลย หมดจอมากินนำกันเด้อขอบคุณอีกครั้งเด้อพี่เด้อ
เจแสดงบ่ว่า
บอกเราได้
บ่มีรถยางส่งมาโลดคนก็บ่อยู่เฮือนอยู่
โอ้ย
สบายดีป่าลุง
ได้สิขี่รถมาเอาเธอกันไหม
ยายก็บ่อยู่
มันมีคนอยู่ห้าน
เวลาได้กินหยังบ่แม่นว่าสิบ่ฮ้องได้พี่น้องฮ้อง ยังลุงก็ฮ้องแต่เขาก็สิบ่ขึ้นมา
เจียแสดงผัด เจียแสดงผัดบ่มีไผอยู่เฮือนบ่มีรถ ลูกก็เอาไปคันหนึ่งพวกก็เอาไปคันหนึ่งแล้วจักมีก็เอาลูกไปเอาโรงเรียนเลย บ่มีไผเผาห่านมานำ เฒ่าแม่อยู่หน้าบ่เฒ่าปะแม่ป้าอยู่หน้า
ยายเต้า
ป้าเมงไปจอบแม่ใหญ่เต้าอ๋อ แม่ป้าไปจอบแม่ใหญ่เต้าพี่น้อง เลยนางก็เลยบ่ว่าง
ยายเต้าบ่สบาย แล้วอยู่แล้วก็มันก็สิเห็นนำ
ฮู้อยู่ดอกก็ไปเบิ่งผู้ใดอั่น เขาเบิ่งช่องเจสายแดกเนาะก็สิฮู้อยู่
ตีดัง
ป้าทุนน้ำจิ้มมันน่ะเหลือปลาหมึกเบยฮะ
กินเลือดออกมา
โอ้
โจ้ย
ฟังดูพี่น้อง
ปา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 
แม่มันนี่นะเว้าดังๆหน่อยเด้อ เวลาสิฮ้อนะเว้าดังๆเวลา อัน เวลาเว้าอันนี้นะค่อยๆซ้ำซิมเอาเวลาสิฮ้อนี่ได้ยินเสียงคำที่ พี่น้องเอ้ย สาวจอยกับสาวหลาโทรเอาดอก เธอหากระตื่นอยู่ค่ะโพดโพย
ไปใจ
พักเขาเนี่ยเด้อเมื่อมันฟัง
ไม่ว่างจ้ะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็สิวุ่นวายอยู่พี่น้องเอ้ยสนั่นผ่านพื้นร้อย สบายดีป้าลุง
สบายดีป่าลุง
อู้ยได้กระเป๋างามร้านข่อย ให้กับน้ำซะให้บ่ร้อย เจ้าบ่แบ่งกับน้ำบ่ หึ ให้กับน้ำไปเฮียนซะ
น้อยนะ
ป้า ทุเจ้ายิงยังน่ะลูก มินเจ้ายิงยัง แอนมาหรือเอลซ่า
บ่แม่น
เจ้ายิงยังซะ
บ่แม่น
โอ้มาละคันหัวว่ะ พี่น้อง ตกลงมันเผาหรือมันอะไรวะ
นี่เขาเรียกว่าเผากุ้งนะ
จ้า
ไม่ใช่ย่างแล้วนี่
บ่เคยกลางกับมึงหวนไปหวนมาแล้วมึงสิย่างหรือบ่ย่าง
สายตาสแลนใส่กุ้งไปเนาะ
โพด กูเสียมึง
กุ้งนะจ้า
กูเสียมึงกินหัวอีดอก โอ้ลูกสาว ลูกสาว บ่มีปลากระเป๋า
ลงเฮือนถึงยามพี่น้องเอ้ย
โห โห ให้มันหวนเนี่ย
ลงเฮือนถึงยามพ่อจะ
ไปเฮ็ดกิน
ให้มันหวนอยู่แล้วก็เมียมันน่ะผู้จักถืออย่างพี่น้อง
ไปเฮ็ดพ่อเฮ็ด
ขอให้เด้อตัวหนึ่งเสียเมื่อไว้กินอยู่บ้านปัง
เอาแล้วนะตัวน่ะเฮ้ยเอามาแล้วตัวหนึ่งนะ
ยัง
กุ้งนะมันคอตัวหนึ่ง
ปลา
เอา หมอนี่
เอาสามผู้
ลูกสาวแม่คอตัวหนึ่งลูกสาวคอสามพี่น้องเอ๋ย
เออโอ้ยลูกสาวก็ได้ ไปจ่อยแล้วแล้วมึกนะ
แม่คอตัวหนึ่งจ้ะบอย ลูกสาวคอสามบ่ เตรียมหมุดจอมากินนำกันเด้อพี่น้อง
แกไว้ใส่
หมุดจอมาได้อจ้า
กุ้งยั่วๆปลาหมึกยั่วๆแต่ปลาหมึกยังไม่ได้ออกมาอยู่ เจ๊แต่บ่มีผักห่อเนาะ
อะไร
พี่น้องเอ้ย
ย่าง
สบายดีพี่น้อง
เอ้ามาสบายดีพุ่นพี่น้องบ่เห็นดอก
ลวก
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินกุ้งกินเมืองน้ำกันพี่น้องเห็นอะไรบ้างนะลวก
ลวกเอาน้ำมาต้ม
ข้าวเดียวน่ะเนาะสิมาอุ้ย
กุ้งนะย่างนะคืออยู่พี่น้องเอ้ยมันสุกเร็วแต่ว่าหมึกนี่ติ
อะ
เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนกันพี่น้องเอ้ย
มันสิได้กินเร็วนะ กุ้งโลหนึ่ง
หมอกระทะตัวหนึ่งเลย
ฮะ
หมอกระทะตัวหนึ่งดิ
ใส่กระทะเนาะบางๆนะมันเป็นมันขด
นี่
โอ้ยนี่น่ะหน้าลุงบอกเอาหน้าอันนี้มาผูกดาวตู้เย็นมานี่เอามาให้ลุง
ก็ของมันอยากกินน้ำค่ะ
กะละในๆนะจะสิไปใส่
เก่ง เก่งโคตรเก่งโค
บ่ได้กินง่ายหรอกพี่น้องเอ้ยปันสิตีกันแล้ว
มีเพิ่มเนี่ยอีกชั่วโมงหนึ่ง
มันสิตีกันแล้ว อันเคยกล้ากับผู้แล้วมันสิกินหลุดนั่นกะ คือหลายก็เมียมันก็สิตีกัน
กุ้งกะ เมื่อเท่านี้
โลเท่าไหร่นะกุ้ง
70
โลละ70,000 240
หมึกโลละ102กุ้งโลหนึ่ง ปลาสองตัวเกลี้ยงเลยพี่เอ้ย
หมดจอมาแล้วจ้า
เอ้า
มันสิมาหอด
โคตรนำ
เคยหล่ามันสิมัน พี่น้องเอ้ยมันสิดับเตา
สิดับไข่นำ
บ้านปังคือหูดังดีแต่ว่าเฮ้ย
บ่ได้หั่นเลยปะ
เคยกลางเนี่ยมันคือหะฮะ
หั่นก่อนบ่
หั่นโตละสามท่อน
บ่คันหั่นยันไข่มันเตะ
ใครสิเป็นหยัง ล่างดีแล้วบ่
จากนี้จะจ่อยล่าง
หนวดมันละเห็ดสามตอนกันเลย แซ่บแซ่บเด้อ
เมื่อเอาถัง
ชิมหน่อยเด้อ
โอ้ มือแม่นางบ่วะหรือมือหยังวะ เกิบไผวะ หึ มันใส่เกิบไผนี่เฮ้ย ป๊าดโธ่ แต่พอจังว่าเจ้าน่ะมันหาเกิบใส่บ่มีพี่น้องเอ้ย
โดนขโมย
มันเอาไปใส่จนแปรหั่นน่ะ
มันขาดจะเฮิงแล้ว
บ่ ไอ้มาสไลด์ว่าเขาใส่จนแปรแล้วเบิ่ง หากระใส่บางไปโน่นหั่งนั่นแหละ ก็เต้าขางนะพี่น้องก็เอียงเอียงซะ
ตัวใด
อิ้ว
น้อยเก็บแม่นี่นี่นี่
ครั้งแรกว่าสิย่างหมึกพี่น้องก็บ่ทันกินบัดนี้ก็เลยว่าสิลวกเอา
บ่ทันกินดอก เบิ้ง กินได้
พี่น้องเอ้ย
แต่มันขี้ไล่เลย
กำลังหั่นอยู่เด้อนี่ สาวจ้อยสายอมกับหนูเคยหล่ามันกำลังสอยกันหั่นครั้งแรกว่าเฮาว่าสิย่างแต่บ่ทันกินแล้วก็เลยว่าสิลวกเอา
หั่นปลาหมึกพี่น้อง
แม่นบ่วะ
แม่นปะ
เพราะว่ามัน
หิวแห้งแล้วพี่น้อง
เด็กน้อยก็เริ่มหิวแล้วบ่ว่าแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็หิวกันพี่น้องเอ้ย
เล็กน้อยก็ อันเดียวกันหมด
แม่น
อันนี้ ดีที่ฝากมาให้ชื่อเนาะให้เด็กน้อยผู้ใหญ่กินนำกันหมดพี่น้อง
แม่น ให้เด็กน้อยแม่น้องเคยก็กินนำเบิดซุคนนั่นแหละ
ฟังแม่นนะ
ปลาโถ่
จิ้มมาแล้ว
ซีมไปแล้ว
มาเพียงคือบ่ตองนี่เอาใจแน่
มาเรีย
บ่มีไผเฮ็ดเป็นเฮ้ย
น้องแคทซื้อให้
ไป
จงขอบใจน้องแคทกันด้วย
ขอบใจน้องแคนาไลเด้อสำหรับปลา
เออ
ปลาดิน
มาแล้ว น้ำเค็มมันอ่ะไปเทเทม
ฮะ
ร้อย แซ่บอยู่
กระโตกน้ำขืนหน้าให้มันวิทย์เนี่ยนะ
ก็อยากลุกเนาะ
เต็มกระทะพี่น้องเอ้ย
อะ
กระโพกระโพ
เอาถ้วยจานมาใส่เลย
เขียวมันก็บอกออก
หึ
เขียวมันก็บอกออกแค่ผู้ใดเห็น
แขวปลาหมึกนะ
เปล่าเฮียงตื่นเต้นบ่เคยกินของทะเลบ่เด้
บ่เคย
อ้าวจานบ่
ทำไปย่างเลยบ่ทันกิน
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสักคนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีเอาบ่เคยหลาบางโคอีกไปแล้ว